กลับมาช่วงสุดท้ายของรายการนะคะ จับตาเรื่องของประเด็นการเมืองกันหน่อยดีไหมคะพี่สำราญ
เอาสักหน่อยเพราะว่าเราทิ้งไว้หลายวันแล้วนะ
ค่ะ
คือการที่จะมีการปรับใหญ่ครม.นะ
ค่ะ
นายกยอมรับว่ามีการปรับแน่นอน
คิดเอาไว้แล้ว
คิดเอาไว้แล้วแล้วก็ที่เขาเฝ้ามองหลายคนเชื่อไปแล้วนะว่าต้องเกิดขึ้นก็คือจะเอามหาดไทยมาให้พรรคเพื่อไทย
ค่ะ ค่ะ
แต่ทันทีที่คุณหนูอนุทินชาญวีรกุลกลับจากสวิตเซอร์แลนด์
ค่ะ
บอกว่า no ใจเย็นๆ
ยังอยู่ที่เดิมค่ะ
ยังอยู่ที่เดิม
ค่ะ
นะเรื่องนี้เราต้องไปถอดรหัสกันหน่อย
ค่ะเราจะไปคุยกับรองศาสตราจารย์ดรสุริยะใสกตศิลาท่านเป็นคณบดี
กับ
วิทยาลัยผู้นำและนวัตกรรม มหาวิทยาลัยรังสิตนะคะ อยู่ในสายกับเราแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับดร.ครับ
สวัสดีครับทั้งสองท่านครับสำราญน้องหมิวครับสวัสดีครับ
ครับฟังดูแล้วนี่คุณอนุทินชาญวีรกุลออกมาให้สัมภาษณ์ตั้งแต่วันที่7แล้วก็เมื่อวานนี้นี่ยังยืนยันปฏิญญาช็อกมิ้นท์ดร.ก็คือบอกว่ายังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนี่ตีความยังไงดีครับ ปรับครม.
ผมคิดว่าน่าจะอยู่ในเงื่อนไขของการเจรจากันนะครับว่าถ้าคุณอนุทินยอมถอยเนี่ยกระทรวงที่ควรได้คืออะไร
ค่ะ
ถ้าให้อ่านใจในขณะนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าเพื่อไทยเดินเกมมาไกลแล้วว่าจะเอามหาไทยไปใช่ไหมครับ
อ๋อ
ส่งสัญญาณทั้งที่เปิดที่ปิด ขุนพล ผู้ว่าหัวคะแนนเครือข่ายบ้านใหญ่ในแต่ละจังหวัดเนี่ยจัดทัพเพื่อรับมือการเลือกตั้งครั้งหน้าแหละนะครับผ่านกลไกมหาไทยเมื่อส่งสัญญาณซึ่งเป็นยุทธศาสตร์ใหญ่
ครับ
ของการเตรียมเพื่อที่จะคิดตั้งรัฐบาลหน้าเนี่ย มันต้องผ่านกลไกมหาไทยก็ถอยไม่ได้แล้วครับ
ถอยไม่ได้แล้ว
นะแน่นอนถ้าเป็นคุณอนุทินจะบอกว่าอ้าวคุณจะเอาอะไรก็เอามันไม่ได้นะครับ
อือฮึ
มันก็ต้องยืนแบบนี้เราไม่ยอมใช่ไหมครับ
ค่ะ
คือถอย
เมื่อไม่ยอมก็ต้องมาคุยกันว่า จะถอยได้ขนาดไหนอย่างไรนะครับ
แบบมีเชิงว่างั้นเถอะ
โอ้แน่นอนครับคือ
ถอยแบบมีฟอร์ม
ถ้าพูดถึงระดับ ตัวเลขคณิตศาสตร์ทางการเมืองก็ต้องบอกอำนาจต่อรองมันก็อยู่ที่ยังอยู่ที่เพื่อไทย
ดัง
140 เสียงใช่ไหมครับ
นั้นเนี่ยเอาข่าวลือมาถามซะเลยดร.น้องหมิว
ค่ะ
ไอ้ที่มีสองสูตรที่เขาโยนกันตอนนี้นะสูตรนั้นแรกคือแลกมาไทยก็ได้แต่ต้องเอาคมนาคม
ครับ
สาธารณสุข
อือฮึ
ท่องเที่ยว
ค่ะ
ให้กับภูมิใจไทยอันนี้สูตรหนึ่งนะ
ค่ะ
กับอีกอันหนึ่งน้องหมิว เอามาไทยไปก็ได้แต่ต้องเอาเกษตรพาณิชย์ ทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมและก็กระทรวงดีให้กับภูมิใจไทยนี่
เป็นไปได้ไหมเนี่ย
ดร.ยศคิดว่าอันไหนจะเป็นไปได้ฮะ
ผมว่าสูตรสองนี่แหละสูตรหลังนี่แหละเป็นไปได้ที่สุด
เหรอ
นะครับเพราะว่าคมนาคมก็ยังเป็นหัวใจอยู่เพราะว่าเป็นกระทรวงที่คีแมนอย่างคุณสุริยะ แกจองมาตลอดนะครับ ผมยังคิดว่าตัวแปรจะออกหนึ่งออกสองอย่างไรเนี่ยผมคิดว่าเป็นสองมากกว่าอยู่ในวิสัยที่เพื่อไทยน่าจะยอมได้
อือฮึ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันมีตัวแปรใหม่เข้ามานะคุณสำราญคุณหมิ
ครับ
ค่ะ
วก็คือว่า มันภูมิใจไทยเข้าไปบวก รวมไทยสร้างชาติอยู่ในเงื่อนไขของการเจรจาด้วยหรือเปล่าอันนี้น่าคิด
อ๋อ
นะครับผมคิดว่าตัวแปรของสูตรที่มันอาจจะออกมากกว่า2สูตรที่พี่สำราญ เอ่ยมาเนี่ยอาจจะมีสูตร 3-4 ที่เราคาดไม่ถึงหรือเปล่ามันอยู่ที่ตัวแปรของการบวกสสรวมไทยสร้างชาติปีกคุณพีรพันธ์เข้าไปด้วย
อันนี้แปลความว่าอย่างไงหมายถึงว่า
นะครับ ว่า
อาจจะเกิดความโกลาหล
แต่ความว่านี่คือ ก็แน่นอนนะครับอาจจะโกลาหลหรืออาจจะถอนตัวกันอีกเรื่องหนึ่งนะครับ
อาจจะโกลาหลที่รวมไทยสร้างชาติอย่างนั้นใช่ไหม
แต่ว่าเหตุที่ผมคิด คือรวมไทยสร้างชาติก็เริ่มโกลาหลอยู่แล้ว
อ๋อ
นะครับเป็นโกลาหลที่เห็นกันทั่วไปแล้วจากเดิมที่ ซ่อนๆกันอยู่ตอนนี้มันก็ชัดอยู่แล้วนะครับว่ามันต้องมาไล่ดูแล้วว่าสุดท้ายเสียงปีกคุณสุชาติที่จะเอาไปอยู่กับโอกาสใหม่กับเสียงของ หัวหน้าพีรพันธ์บวกเลขา ขิงเนี่ยเหลือเท่าไหร่กันแน่นะครับจะ16บวก20 16ต่อ20หรือ10ต่อ26ผมว่าตัวเลขมันยังไม่นิ่งนะครับแต่เหตุที่ผมคิดว่าการที่ภูมิใจไทยอาจจะบวกเอารวมไทยสร้างชาติไปอยู่ในเกมต่อรองเผื่อด้วยเนี่ย เพราะสองพรรคเนี่ยเป็นพรรคพันธมิตรกันละ
ค่ะ
อ๋อ
คำถามคือว่าเอ๊ะทำไมภูมิใจไทยจะมาเล่นเกมเนี่ยอย่าลืมว่าแม้จะเหลือแค่16เสียงของรวมไทยสร้างชาติและคุณพีรพันธ์
ครับ
แต่มันเป็นคล้ายๆกับเป็นซุ้มเสียงของตัวแทนฝ่ายอนุรักษ์นิยมระดับหนึ่งในกองนี้พูดแบบรวมเนี่ยนะ มันก็อาจจะเป็นการกระชับ
อืม
ขั้วอำนาจอนุรักษ์ที่ชัดขึ้นอาจจะไปรวมกันเป็นอีกขั้วหนึ่งก็ได้กับภูมิใจไทยหรืออาจจะแยกกันเดินลงที่เป็นพรรคพันธมิตรกันในสนามเลือกตั้งครั้งหน้าและการปรับครม.รอบนี้กล่าวอย่างถึงที่สุดก็ต้องบอกว่าเพื่อเตรียมการเลือกตั้งครั้งหน้าและการในเงื่อนไขที่รัฐบาลอาจจะอยู่ไม่ครบ อาจจะไม่เกินปีนี้เพราะมีเงื่อนไขเรื่องกรสลาเรื่องศาลเรื่อง คดีความเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับครับ
อืมอืมอืม
อ๋อนี่แสดงว่าคุณอาจารย์สุรศัยเชื่อว่า รวมไทยสร้างชาติก็จะแตกเป็นสองซีกใช่ไหมแบบนี้นี่
ผมคิดว่าชัดเจนแล้ววันนี้นะครับรอความเป็นทางการเท่านั้นเองนะครับ
อ๋อ สองซีก
อืม
เราก็อาจจะเห็นโมเดลแบบกล้าทำกับพลังประชารัฐใช่ไหมครับโมเดลนั้นอย่างที่สื่อมวลชนวิเคราะห์กันไปล่วงหน้าอยู่แล้ว
ค่ะ
สองซีกสี่เก้าอี้อาจจะแบ่งกันคนละสองหรืออะไรก็แล้วแต่
ผมคิดว่าคงออกโมเดลนะ
ตัวเป็นตัวแปร
อะไรแบบนั้นใช่ไหมครับ
แต่ตัวพรรคเนี่ยยังอยู่ถูกไหมคะอาจารย์
ใช่ครับคนละกระทรวงว่าการ
แต่ตัวพรรคยังอยู่ใช่ไหม
แต่ตัวพรรคยังอยู่ฮะยังอยู่ฮะคุณขิงก็ต้องเอกนัฏก็ต้องประคองพรรคไปอ่ะใช่ไหมครับหรือไม่ก็ต้อง กับประชาธิปัตย์มันก็ยังไม่ค่อยเห็นสัญญาณใช่ไหมครับ
อืม
ก็คงต้องประคองพรรคนี้ไป
ไม่ใช่คุณพีรพันธ์เหรอคะที่ประคองพรรค
คุณพีรพันธ์ต้องพิสูจน์ตัวเองที่ปปชเรื่องถือหุ้นก่อนนะครับเพราะหลายคดีเหลือเกินในขณะนี้ต้องพิสูจน์ตัวเองอันนี้ก่อนนะครับส่วนจะจัดขบวนกันใหม่คุณขิงจะมาเป็นหัวหน้าพรรคเองไหมหรืออะไรไงเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่ว่าคุณพีรพันธ์มีโอกาสรอดจากคดีความเหล่านี้หรือไม่อย่างไร นะครับฉะนั้นเกมแบบนี้ผมคิดว่าภูมิใจไทยก็หามิตรไว้ก่อนแหละ
อืม
นะซึ่งมิตรของภูมิใจไทยยังไงก็ไม่ใช่ส้ม นะครับมิตรที่ยังอยู่ที่คุยกันได้ง่ายสุดก็คือยังเป็นเพื่อไทย นะครับโดยเฉพาะคุณทักษิณกับคุณอนุทินเขาก็มีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้ง ดังนั้นมันไม่ใช่ว่าจะตัดวันเดียวแต่ว่าทั้งหมดเนี่ยมันต้องอ่านเกมเผื่อหลังปรับครม.และเผื่อสนามใหญ่การเลือกตั้งครั้งหน้าด้วยผมจึงคิดสูตรว่าภูมิใจไทยแท็กทีมกับรวมไทยสร้างชาตินะครับ
ก็ยังเป็นโครงสร้างเดิมสมัยหน้าว่างั้นเถอะ ยังไปไม่
ถูกต้อง
ยังไม่ไกลถึงส้มนะคุณทักษิณยังไม่ไปไกลถึงส้ม คุณอนุทินก็เช่นเดียวกัน
ผมว่ายังไม่ไปขนาดนั้นหรอกแล้วเพราะถ้าไปนี่ผมว่ามันไม่ใช่อยู่ที่เงื่อนไขคุณทักษิณอยากไปอยู่ที่ว่าส้มเขาจะเอาไหมอ่ะ
อืม
อ๋อ
นะครับนาทีนี้ส้มเขาก็อาจจะเปิดมาคะแนนเข้ามาใช่ไหมครับ เขาก็ไม่เห็นจำเป็นต้องไปจับมือคุณทักษิณอาจจะเสียคะแนนนิยมก็ได้ใช่ไหมครับแล้วเท้งก็พูดหัวหน้าเท้งก็พูดหลายครั้งว่าถ้าจะรวมกับเพื่อไทยไม่ใช่วาระนี้
อืม อา
ครั้งหน้าก็ว่ากันแต่ก็วางเงื่อนไขอีกต้องขอโทษประชาชนมันก็โอ้โห มันพูดไปแล้วอ่ะนะครับ
ถ้าฟันธง
พูดปิ้นไปแล้วอ่ะนะครับ
ฟันธงกันดร.ยศายคิดว่ามหาดไทยหลุดมือภูมิใจไทยไหม
ครับ
ใกล้ๆนี่
ผมเชื่อว่าหลุดนะครับเพราะถ้าไม่หลุดเนี่ย
โอ้โหหลุด โอ้
เพื่อไทยจะเสียรังวัดมากนะครับ
ยิ่งคุณทักษิณ
โอ้โห
ครับการต่อรอง
นี่น่าจะเสียรังวัดมากนะ
เสียรังวัดมากเพราะแกพูดออกหลายครั้งแล้วไม่ต่ำกว่า2 ครั้งแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ
นะครับคุณประเสริฐก็พูดชัดแล้วตะลุนคลองได้มาแล้วก็ส่งสัญญาณชัดขนาดนั้นแหมไม่ได้นี่ต้องบอกว่าเสียฟอร์มนะครับ
คุณน้อง
ถ้าไม่ได้มหาไทยไปถ้าไม่ได้มหาไทยมันจะไปเกมบี้หัวสวเนี่ยก็จะล้มไม่เป็นท่า
โอเค
อื
นะครับ
โอ้แบบนี้นี่
ม
น้องหมิวจะแทงสวนไหม
<laughs> ไม่ชอบแทงสวนเท่าไหร่แต่เท่าที่ฟังอาจารย์นะคืออาจารย์กำลังจะบอกว่ามหาดไทยหลุดแน่นอนแต่ขึ้นอยู่กับว่ากระทรวงที่จะมาแลกมาต่อรองเนี่ย
ใช่ใช่
ใช่
จะเป็นกระทรวงอะไรอันนั้นยังเคาะไม่ได้
ต้องสมน้ำสมเนื้อว่างั้นเถอะประมาณนั้น
ใช่ต้องสมน้ำสมเนื้ออยู่ในเงื่อนไขเนี่ยผมว่าไทม์ไลน์อยู่ตรงนี้นะครับแต่ปรับครม.มีแน่นะครับเร็วๆนี้มีแน่นะครับ
ครับ โอเคครับตามนี้นะครับขอบพระคุณดร.สุริยะใสนะครับ
ค่ะ ขอบพระคุณนะคะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห
อาจารย์สุริยะไสกตศิลา
วันนี้เพิ่งได้ยินดร. ฟันธงเลยนะ
ค่ะ
หลุด
เอาแต่คุณอนุทินบอกว่ามันไม่เปลี่ยนนะพี่สำราญนะ
ผมจะแทงสวนดีไหมนี่ชักลังเล อ้าว
<laughs> เอาละค่ะ
ไว้พรุ่งนี้มาว่ากัน
วันนี้หมดเวลาของจับตาประเทศไทยแล้วนะคะเราทั้งสองคนพร้อมทีมงานลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แสดงว่าการที่เขาขนคนไทยไปเนี่ยไม่ได้เอาไปทรมานเอาไปอะไรเอาไปเป็นประชาชน
เฮ้ยในหนังเขียนซะเต็มที่ผายเขียนแม่งวะไปทรมานเจาะเอ็นร้อยหวายกูเจาะหามาเจาะเอ็นร้อยหวายมันจะเดินเป็นยังไงวะกูถามจริง เชี่ยบาดทะยักแดกตายหายหมดมันเดินไม่ได้เครียดนะโอ้โหเครียดเดินไม่ไหวหรอกไม่มีหรอก มีกลุ่มคนกรมศิลปากรเนี่ยไม่ยอมเขียนว่าเป็น คนสยามหรือคนไทยมีกลุ่มคนมาตั้ง ตลาด ซื้อขายอาหารเสบียงกับทหารพม่า
อ๋อ
การที่พระเจ้าแผ่นดินนั้นมีฐานะก็เกิดจากโอเค บรรพบุรุษเช่นสมเด็จพระพันวษาอัยกาเจ้านะท่านก็ทำมาค้าขายเก่งขยันประหยัดอดทนมีหัวการค้าเก่งกำไรที่ดินรัดกุมรอบคอบนะ ทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ที่มีเยอะก็รัชกาลที่ 5 ท่านลงทุนทำธนาคารสู้กับต่างชาติก็เกิดธนาคารไทยพาณิชย์รัชกาลที่ 6 ท่านทำ ปูนซีเมนต์ไทยเพื่อทดแทนการนำเข้าเพราะประเทศจะต้องพัฒนาก็ทำให้เกิดเครือซีเมนต์ไทยใหญ่โตจนทุกวันนี้นะพระคลังข้างที่สมัยรัชกาลที่ 5 ทำหน้าที่ธนาคารพาณิชย์รับจำนองที่ดินมีที่ดินที่พ่อค้าปล่อยหลุดเยอะ นะก็เลยทำให้พระคลังข้างที่หรือ สำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ตอนนี้กลับไปใช้สำนักงานพระคลังข้างที่แล้วมีที่ดินแปลงงามๆเต็มไปหมด
แต่เป็นพี่พี่จะบอกเขาอย่างหนึ่งว่า ไฟกับพี่ก็ได้นะ แต่ว่าพี่ต้องออกจากการเป็นผู้คุมแล้วก็ไปทำผิดและเป็นนักโทษแล้วเข้ามาเจอกัน
<laughs> อย่างนั้นเขาไม่เอาเลย <laughs> เขาไม่เอาเลยแบบนั้นอ่ะ ผมก็ไปรู้จักเจ้าหน้าที่คนหนึ่ง อันนั้นเขาว่าพี่จำได้ไหมคนที่โยนกุญแจรถให้ผมอะ รถ chopper อะ
พี่จำได้ผู้คุมคนนั้นน่ะมันให้หนูขี่ chopper ถามว่าหางม้าพระเจ้าตากอยู่ไหนคุณตีนพูดตรงๆนะที่พี่เจอนะพี่จะบอกเขาเลยนะหนู
ว่า
เล่นหนูให้หนักกว่านี้เลยเล่นเบาไปอ่ะเล่าต่อเลยจ้ะ
เขาบอกไอ้หนูเหล็กอยู่ไหน มึงมอบกู มอบจบไม่มอบเจ็บ ผมก็เรียกเพื่อนผม บอกหัวหน้าใจเย็นผมเอามาให้มอบจบนะ จบถ้ามึงไม่มอบมึงเจ็บมึงรู้อยู่นะ โอเค จัดไป ผมก็เรียกเลยไอ้มงไอ้จูมงไอ้มงมานี่ ไอ้มงมันอยู่กินอยู่กับผมใช่ไหมไอ้มงมานี่ มึงไปเอาเหล็กมาให้กูอันนี้ตรงไหนก็ได้ บอกไปหยิบตอนนี้ก็เกมกูเกมแล้ว